ชาวเคิร์ดหลายร้อยคนในเมืองดิยาบากีทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี พากันชุมนุมประท้วงรัฐบาลตุรกี หลังกลุ่ม IS ที่ไปจากดินแดนตุรกี ก่อเหตุโจมตีจุดผ่านแดนแห่งหนึ่งในฝั่งซีเรีย ที่นักรบชาวเคิร์ดควบคุมอยู่ และโจมตีเป้าหมายของชาวเคิร์ดในเขตเมืองโคบานี ที่ทั้งสองฝ่ายยังเผชิญหน้ากันอยู่ แต่รัฐบาลตุรกีปฏิเสธว่าไม่ได้อนุญาตให้กลุ่ม IS ใช้ดินแดนของตนเป็นฐานโจมตีชาวเคิร์ด รัฐบาลตุรกีซึ่งก่อนหน้านี้สนับสนุนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรีย เพื่อโค่นล้มอำนาจประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดได้รีรอที่จะช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลในซีเรียในเมืองโคบานี เนื่องจากวิตกว่าจะเป็นการเติมพลังให้แก่ชาวเคิร์ดที่ต้องการจะแยกตัวเป็นเอกราชจากตุรกี